บ้างนะคะ หลังจากพวกเราที่ได้ปลูกตลอดเวลาที่ต่อเนื่องกันมาตลอดช่วงระยะฤดูฝนที่เราเดินทางมาถึงนะคะ ทีนี้พวกเราได้ปลูกอะไรบ้างเอ่ยยกมือตอบค่ะคนเก่ง
อ่ะปลูกอะไรบ้างหนึ่ง อะไรคะกะอะไรกะอะไรนะ ผักกะหลำอ่าแล้วปลูกผักบุ้งกะหล่ำปี
อ่าผักบุ้งโอเคค่ะปลูกผักบุ้งกะหล่ำปีว่าครูปลูกอะไรครับ
ปลูกอะไรอีกคะที่สวนของเรา
มีกล้วยไหมคะ
มีกล้วยไหม
โอเคมีกล้วยเราก็ได้ปลูกมีมะละกอไหมเอ่ย
ถามแล้ว มีอะไรอีกคะ มีอะไรคะ
อ่ามีมะละกอเยอะแยะมากมายเลยเราสามารถนำไปประกอบอาหารกลางวันของเราได้ไหมคะ
มีต้นอะไรอีก ได้ไหมคะ
ได้ไหมเอ่ย
ได้ไหมคะ
โอเคค่ะนะคะเราสามารถนำไปประกอบอาหารกลางวันของเราได้ช่วยประหยัดค่าอาหารกลางวันเราอีกส่งเสริมพัฒนาการเด็กได้ต่างๆมากมายเลยอาหารที่เราทานนะคะอย่างอาหารที่เราทานวันนี้มีอาหารหลักห้าหมู่นะคะที่เราทานอยู่ทุกวันเราต้องมีอาหารครบห้าหมู่ซึ่งห้าหมู่ของเราคือหมู่หมู่ที่หนึ่งโปรตีนเนื้อสัตว์ไข่นมถั่วนะคะก็คือเราได้กินอยู่แล้วแม่บ้านทำให้เรากินทุกวันนะคะ
อ่า พี่นัทเชิญค่ะพี่นัทเชิญ
หมู่ที่สองคาร์โบไฮเดรตข้าวแป้งเผือกมันนะคะทุกคนได้กินไหมคะ
ไปทานไหมแม่นางทำให้ทานทุกวัน
โอเค นะคะ หมู่ที่สามนะคะเกลือแร่แร่ธาตุต่างๆและผักนะคะคือมีเกลือแร่ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้มีหมดนะคะหมู่ที่สี่วิตามินจากผลไม้นะคะเด็กได้ทานอะไรคะวันนี้ได้ทานอะไรเอ่ย
ไม่ไม่
อ่ะ
เอ่อ
ผักผลไม้นะคะก็คือแอปเปิ้ล
ผลไม้ที่โรงเรียน แม่นางอะไรเงาะใช่ไหม
ส้มมะละกอเอ้ยค่ะมะละกอสุกนะคะ
ได้ทานเงาะไหมคะ
เงาะ
แคนตาลูป
แคนตาลูปนะคะได้หมดทีนี้ก็หมู่ที่ห้านะคะไขมันจากพืชและสัตว์นะคะก็คือเราใช้ทอดผัดฮอทดอกอะไรเราต่างๆมากมายนะคะหลังจากเราได้ผักแล้วเรามาประกอบอาหารกลางวันแล้วเรากินแล้วร่างกายเราเป็นอย่างไรบ้างคะ
แข็งอะไรคะแข็ง
อ่ะแข็งแรงอร่อยก็อร่อยแข็งแรงก็แข็งแรง
มากแข็งแรงไหมคะ
ไทเกอร์ครับไทเกอร์ลุกขึ้นใหม่ได้ไหมครับไทเกอร์ลุกหน่อยลูกแข็งแรงไหมเอ่ย
พี่ไทเกอร์แข็งแรงไหม ทานผักแล้วร่างกายแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง
โอเคแข็งแรงไหมครับ อ่าแข็งแรงมากๆเลยนะคะวันนี้ซึ่งผักที่เราปลูกนี่คือผักอะไรคะ
ผักอะไรคะ
ผักอะไรลูกผักบุ้งอ่ะคุณครูจะให้ทุกคนสัมผัสผักบุ้งของเรานะคะโดย
ผักอะไรอ่าผักบุ้ง อ่านะคะ
ส่งต่อเพื่อนนะคะหยิบคนละกำนะคะเดี๋ยวจะมี
คนละกำเลยอ่ะทีนี้
นะคะให้ทุกเลยหยิบทุเรียนเป็นสำคัญเด็กพี่ช่วยน้องนะคะ
อ่าหยิบเลย เอากำหนึ่งหยิบเลยค่ะกำหนึ่งหยิบเลยนะคะเดี๋ยวคุณครูจะแบตอมทีหลังให้นะคะจะให้เด็กๆห่อกลับบ้านไหนใครอยากได้กลับบ้าน เอาไปฝากใครคะ
แบ่งส่งให้น้องนะคะพี่ช่วยน้องนะคะโดยให้เด็กๆส่งต่อเลยค่ะ
ฝากเพื่อนอ่ะถือเอา โอเคเยี่ยมมาก
นะคะส่งต่อไม่ต้องกำเยอะนะลูกเดี๋ยวค่อยห่อนะคะ
กำไปฝาก ไปฝากพี่จันเหรอ
เดี๋ยวให้ทุกคนชูผักบุ้งที่หนูได้หน่อยนะคะส่งต่อหน่อยอุ้งอิงจ๋า
อุ้งอิงเอาไปให้พี่นัท
อุ้งอิงคะส่งต่อให้เพื่อนหน่อยลูกอุ้งอิง
ไปให้พี่นัทพี่นัท
ส่งต่อลงไปพี่นัทพี่นัทช่วยหยิบผักบุ้งหน่อยลูกส่งต่อน้องทุกคนต้องได้นะคะสำหรับเด็กดีเด็กเก่งช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ
เลื่อนกำกำ
นิลิน
น้องนันจับจับ
พี่นานส่งต่อพี่ออโต้ครับออโต้ส่งต่อเพื่อนด้วยครับเด็กดีมีวินัย
เอาเลื่อนให้
เอาพูดหน่อยเด็กดีมีวินัยมีน้ำใจแบ่งปันขยันเรียนรู้ เชื่อฟังคุณครู หนูหนูทำได้เมื่อผิดขออภัยเด็กๆจะไปไหนต้องขออนุญาตคุณครูได้ไหมครับ อ่าสุดยอดค่ะทุกคนได้แล้ววันนี้คือหนูถืออยู่คืออะไรคะ ผักบุ้งนะคะนี่คือใบตองที่คุณวันนะที่คุณวันจะให้ทุกคนได้ช่วยกันห่อผักบุ้งให้สวยและสดนะคะโดยการประหยัดนะคะเราไม่ต้องใช้ถุงพลาสติกในโรงเรียนเราเราจะใช้ใบตองที่เราปลูกจาก
อ่ะสแตม ถอยหลังไป
ทุกคนที่ร่วมด้วยช่วยกันปลูกนะคะขึ้นมาได้กินกล้วยด้วยได้ใช้ใบตองด้วยประโยชน์ของกล้วยและประโยชน์ของผักบุ้งนะคะดูผักของเราเราจะสามารถไปทำอาหารกลางวันได้โดย
จับไว้จ้า อ่ะพี่ใหม่ขอเชิญนะอ่ะไหนชูผักบุ้งแสนอร่อยหวานให้ดูหน่อยยกมือยกมือเน่ผักบุ้งของ
เอานะคะ ดูผักบุ้งค่ะ โอเคค่ะ